เนี่ยชุดล้อเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ หน้าแหลม เอฟ ซี ลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ชุดนี้นะครับผม สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทล้อหนึ่งคู่ แถมเสื้อให้หนึ่งตัวนะครับผมพร้อมสติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับผม คิว อาร์ Code ลุ้นโชคลุ้นทองจาก S Strong นะครับผมก็ตัวนี้ได้หน้าได้หลังก็คือเป็นชุดล้อมีล้อมีดุมนะครับผมซี่ลวดตั้งล้อให้เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับผม สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหน้าร้านอยู่นางรองบุรีรัมย์ชุดนี้ส่ง เอฟ ซี ลำดวนมาดูใกล้ข้างหน้าทุกรุ่นเราจะสานหกหลบปั๊มให้ลูกค้าเผื่ออนาคตข้างหน้าลูกค้าใส่ปั๊มแต่งนะครับผมเราไม่ต้องไปตัดซี่ลวดไม่ต้องไปสานใหม่นะครับผมเสียเวลานะครับผมจัดให้เลยนะครับผมเราเข้าใจเข้าถึงแน่นอนนะครับผมเวลาคุณใส่ปั๊มแต่งหัวซี่ลวดมันจะโผล่มาแค่หัวมันจะไม่ติดตูดปั๊มนะครับผมความกลม นี่ความกลมความนิ่งแบบนี้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยหน้าร้านผมอยู่นางรองบุรีรัมย์นะครับผมสั่งโอนส่งนะครับผมทักมาที่แอปบ้านฟ้านะครับผมร้านแสงสว่างมอเตอร์นางรองชุดล้อทำตามสั่งเท่านั้นไม่ว่าคุณจะใส่รถรุ่นรุ่นไหนอยู่ชอบล้อแบบไหนแจ้งได้เลยเดี๋ยวช่างกุ้งเมืองเกลือจัดให้ตามสั่งแน่นอนฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับจุงกะเมโอบองโอยกรุกกรุกเนี่ย <laughs> เออคำแฮปากิจีนะ